โนสวัสดีค่ะ บ้านสวยพร้อมของแถมมากมายและมีบริการยื่นกู้ด้วยนะคะ โครงการบ้านศิรกมลซอยสกุลเงินค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ พร้อมโรงจอดรถ จอดได้ประมาณ 2 คันค่ะ เนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ 70 ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,490,000 บาทค่ะ บ้านพร้อมอยู่บ้านสวยนะคะ พร้อมของแถมมากมายเลยค่ะทุกท่าน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อยู่ใกล้กับถนนชยางกูร 1 กิโลเมตรค่ะ บ้านสวยๆนะคะ แถมฟรีโอน ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ เคาน์เตอร์ครัว เตาแก๊ส แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์ และอื่นๆอีกด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชม ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป มีรายละเอียดเบื้องต้นใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม อ่านเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ